ไม่ว่าอกกระบอกหรือพิมพ์ไหน
อ๋อจะไม่เท่ากันทุกพิมพ์เลยครับ
นะไม่เท่ากันทุกพิมพ์
ของวัดระฆังเนี่ยฮะ
ครับทั้งวัดระฆังบางขุนพรหมเหมือนกันต้องดูแล้วมองผ่านไปแล้วไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้
อ๋อดูแค่นี้เอง
เอาแค่นี้ก่อนนะระดับอันดับแรกนะครับถ้าพระ ไม่ใช่พระแท้ จำให้ดีนะ ถ้าไม่ใช่พระแท้ คุณไปดูตรงนี้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ถอดออกมาแล้วตรงนี้ถ้าถอดเสร็จเนี่ยมันจะติดกันหมดเลยเขาก็เลยแต่งนี่แต่งร่องนี้ออกไปสมเด็จพิมพ์อกกระบอกนะครับจำไว้หัวฐานทางด้านขวามือจะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ channel นะชาลิติก็มาอยู่กับท่านอาจารย์สมาน ที่ร้านของท่านอาจารย์นะครับที่พันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3นะครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกท่านครับ
ครับวันนี้เราจะมา คุยกัน อันนี้เป็น คลิปที่3ของบางขุนพรหม
ครับ
เป็น สมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่
พิมพ์ใหญ่
อกกระบอก
อกกระบอก ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมที่ผ่านมาเราก็ให้ท่านผู้ชมตั้งแต่ พิมพ์ที่1พิมพ์พระประธานนะครับก็ให้ดูทั้งวัดระฆังและบางขุนพรหมพิมพ์ที่2ก็คือพิมพ์อกวี
ครับ
นะครับก็มีทั้งวัดระฆังและบางขุนพรหมให้เปรียบเทียบกันแล้วก็มาพิมพ์ที่3เป็นพิมพ์อกกระบอกนะครับ
ครับ
แล้วก็เราก็มีทั้งวัดระฆังและบางขุนพรหมให้มาเปรียบเทียบกันว่า พระทั้ง3องค์ที่ออกไปแล้วเนี่ย มี ของวัดระฆังและก็มีอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมซึ่งเป็นหลักฐานที่แน่นอนนะว่า สมเด็จท่านได้สร้างพระพิมพ์ใหญ่ไว้4แบบครับ
ครับผมก็เดี๋ยวต่อไปก็ขอเชิญท่านอาจารย์อธิบายวิธีการดูของอกกระบอกดูยังไงว่าคืออกกระบอกและ
ได้ครับ ได้ครับ
บางขุนพรหมกับ วัดระฆัง
ครับ
เหมือนกันตรงไหนนะครับ
ครับผม
ครับขอเชิญท่านอาจารย์ครับ
ครับครับครับคือพิมพ์ ใหญ่อกกระบอกนะครับ คำว่าอกกระบอกนั้น นักเล่นอาวุโสหรือนักเล่นบทที่เก่า ท่านก็ได้ให้ขนานนามไว้ว่าอกกระบอกหมายความว่าที่ลำตัวหรือหน้าอกของพระ เป็นรูปคล้ายกระบอกนะครับกระบอกท่านต้องนึกถึงกระบอกไม้ไผ่ลำโตๆที่มาผ่าซีกแล้วก็วางไว้นะครับเรามาดูที่หน้าอกพระก่อนนะครับ
ครับ
นี่ครับหน้าอกพระนะฮะ หน้าอกพระของพิมพ์อกกระบอกจากหน้าอกลงมาถึงลำตัวเนี่ยจะเป็นแท่งกลมโค้งนะครับเป็นแท่งไม่เอียงซ้ายไม่เอียงขวาจะตรงลงมาและกลมเป็นคล้ายกระบอกจงตั้งแต่หน้าอกจนมาถึงมือที่ประสานกัน นะครับ ของบางขุนพรหมก็เช่นกันนะครับดูฮะ คล้ายกันนะครับจะนูนกลมแล้วก็เป็นกระบอกลงตรงลงมานะครับ นี่คือชื่อของท่านเป็นพระพิมพ์อกกระบอก ต่อมาเรามาดูที่หน้านะครับเรามาดูที่หน้ากันก่อนเพราะว่าการดูพระหรือดูคนดูอะไรก็แล้วแต่เราต้องดูที่หน้านะครับเรามาดูที่ใบหน้า
ครับ
ใบหน้าของพระ วัดระฆังพิมพ์อกกระบอกนะครับ ใบหน้าของท่านจะคล้ายผลมะตูม ใครบางทีเรา เด็กๆเราไม่เคยเห็นผลมะตูมเป็นยังไงนะครับ
ครับ ประมาณยังไงครับผลมะตูม
ผล คล้ายๆก็อุปมาอุปไมยเอาแตงไทยหรือแตงโมก็ได้นะครับ
ครับ
อีกด้านหนึ่งจะใหญ่และอีกด้านหนึ่งก็จะเรียวนะครับเหมือนกับเอายกขึ้นไปเอาทางด้านบนยกขึ้นไปก็จะโตแล้วก็เรียวลงมา
อ๋อ
หรือรูปไข่ก็ได้นะเป็นไข่ไก่ก็ได้นะไข่ไก่ตั้งขึ้นไปเราก็จะรู้ว่าข้างบนจะโค้งแล้วก็เรียวลงมาข้างล่างเป็นรูปมนแต่คนโบราณเขาเรียกว่าผลมะตูม
ครับ อืมมันจะอวบกว่าไข่ไก่หน่อยนึงว่า
ข้างบนจะสูงกว่า
อ่า
ข้างบนจะกว้างกว่าข้างล่างจะแคบกว่านะครับ
ครับ
นี่ฮะเหมือนกันนะครับดูนะครับใบหน้าเหมือนกันเลยนะครับอกกระบอกเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะครับเหมือนกันสององค์ นะครับสององค์อันนี้วัดระฆังนี่บางขุนพรหม
ครับ
นะครับเหมือนกันต่อมาที่เกศครับ เกศของพระ ก็จะเล็ก แล้วก็เรียวตั้งขึ้นไปติดซุ้มนะครับ
ครับ
เหมือนกันนะครับติดซุ้ม
อืมครับผม
นะฮะ นะครับบางขุนพรหมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเพราะว่าเนื่องจากโดนคราบกรุโดนอากาศที่ร้อนที่เย็นนะครับก็จะมีคราบปกคลุมก็แต่ว่าเขาโครงจะเหมือนกัน
อ่าครับผม
นะครับนะคุณตึกนะ ทางด้าน ซ้ายของทางด้านขวาโทษทางด้านขวาขององค์พระก็จะกว้างกว่า นะครับเหมือนกันทุกพิมพ์นะสมเด็จวัดระฆังเป็นอย่างนี้นะครับทางด้านขวาของพระจะกว้างกว่า ถ้าใบหน้าทางด้านซ้ายก็จะแคบแต่สูงกว่า
ครับ
นี่ครับเช่นกันเลยนะครับ เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ
อืม
นะครับท่านผู้ชมใบหน้าเหมือนกันนะลำอกเหมือนกันนะครับ ต่อมาเกศก็เหมือนกันนะครับ
อ่าครับผม
พอเกศเหมือนกันเสร็จมาดูลำคอจะต้องมีลำคอ ลำคอกลมเห็นลำไหล
ครับ
นะ นี่ครับ นะฮะเหมือนกัน นะครับเป็นพระพิมพ์เดียวกันนะครับต่อมาเรามาดูที่หัวไหล่
อืม
หัวไหล่ของพระสมเด็จอันนี้ เป็นหลักที่จะต้องจำเช่นกัน หัวไหล่ทางด้านขวาของพระ จะใหญ่ ล่ำนะครับ จะใหญ่ล่ำช่องแขนจะต่ำกว่า เป็นโค้งมนเล็กน้อย นะครับเรามาดู บางขุนพรหม นะฮะหัวไหล่จะใหญ่ นะครับ
ครับ
ช่องแขนจะต่ำกว่า
อ๋อครับผม
เห็นไหมครับช่องแขนด้าน ขวาจะต่ำกว่าด้านซ้าย
ครับ ช่องแขนต่ำกว่า
นะครับ ที่เอามาให้ผมดูเนี่ยบางทีเนี่ย <coughs> เรียงมา 30-40 องค์ดูทีนึงที่หน้าร้านนะครับ เป็นบางวัน <laughs> บางวันยกสมเด็จเนี่ยเป็นพระที่ คนที่ นิยมเนี่ยมากจริงๆเมื่อเช้าตั้งแต่เช้ามาถึงวันนี้เนี่ย น่าจะสัก100ได้นะ
โอ้โห มากันเยอะเลยครับ
เนี่ยครับ ใส่มา3ถุงมั่ง2ถุง6กล่อง7กล่องมาเปิดให้ดูผมบอกอ้าวพี่เรียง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 ให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมเข้าไปดูเดี๋ยวผมดูเจ้านี้ก่อนนะครับพอมองไป ขอโทษ ช่องไหลนี้ เท่ากันเลย นะเราก็ไม่ต้องส่องแล้ว
เอาแต่ว่าเขามาทำองค์ที่มาคือเขาเลียนแบบอกกระบอก
เรียนแบบไม่ว่าอกกระบอกหรือพิมพ์ไหน
อ๋อจะไม่เท่ากันทุกพิมพ์เลยครับ
นะไม่เท่ากันทุกพิมพ์
ของวัดระฆังเนี่ยฮะ
ครับทั้งวัดระฆังบางขุนพรหมเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
เราดูปุ๊บ ช่องแขนสองข้างเท่ากันเราไม่ต้องดูแล้วมองผ่านไปแล้วไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้
อืม อ๋อดูแค่นี้เอง
เอาแค่นี้ก่อนนะระดับอันดับแรกนะครับอันดับแรก
อ๋อ
นะครับแล้วก็ช่องแขนทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะแหลม นะครับเป็นมุมแหลม
ครับ
เห็นไหมฮะเป็นมุมแหลม นะครับ
ครับ
เป็นมุมแหลม แล้วก็หัวไหล่ของพระพิมพ์อกกระบอกจะไม่ค่อยติด นะครับตรงหัวไหล่จะไม่ค่อยติดเห็นไหมครับ
อืม ไหล่ซ้ายจะไม่ติดเหมือนกันเลย
เห็นไหมครับแขนจะเกือบขาดเลยไม่ติด
อันนี้เกิดอันนี้เป็นเพราะพิมพ์หรือว่าเป็นเพราะกด
ไม่ติด เป็นเพราะพิมพ์เพราะอะไรเพราะอะไรที่แขนไม่ค่อยติด
พิมพ์อ๋อพิมพ์เข้ามาอย่างนี้เลย
เพราะว่าความคิดของคนแกะแม่พิมพ์เนี่ย พระพุทธรูปที่นั่งนะฮะนั่งขัดสมาธิห่มเฉียง
ครับ
ห่มเฉียงจีวรและสังกติก็ต้องพาดคลุมลงไปผ้าคลุมลงไปแล้วก็ห่มจีวร
ครับ
ห่มจีวรก็พันแขนลงมานะครับ เขาอุปมาอุปไมยว่า สังกติกับจีวรบังไว้
อ๋อ
นะครับบังไว้จึงทำให้ช่องแขนเล็กกว่า
อืมครับผม
ตรงนี้เฉียงลงมานี้หัวไหล่ขวาเปิดไหล่ออก
อ่า
จึงเห็นไหล่ที่ชัดเจน
ครับ
นี่ความคิดของคนแกะแม่พิมพ์นะฮะ ดูสิฮะ ครับเปิดไหล่ออกทำให้ไหล่ใหญ่
ครับผม
ทำให้ไหล่ใหญ่เห็นไหมฮะทำให้ไหล่โตนะครับแล้วก็ช่องแขนก็จะโปร่งแล้วก็เห็นชัดกว่า
อืม ครับ
นะ
อ๋อ
นะครับเห็นกว้างชัดกว่าเหมือนกันทั้งสององค์ นะครับเหมือนกันนะครับเป็นอกกระบอกทีนี้เรามาดูลำแขนลำแขนขวา
ครับ
จะสูง นะครับสูงลงมานะครับสูงลงมาถึงมือประสานนี่ครับลำแขน นะครับองค์นี้บางขุนพรหมอาจจะ โดนคาบกรุหรือกดไม่เต็มองค์นี้นะ แต่ว่าก็ใหญ่
ครับ
นะครับ
อ่ากว้าง
แต่ว่าใหญ่ พอมาทางด้านซ้าย ก็จะเล็ก และต่ำลงไป นะครับเนี่ยต่ำลงไปนะครับจะเล็กตรงนี้คอดนะครับนี่ครับเหมือนกันนะครับแล้วก็จะต่ำลงไปแล้วก็มายก ตรง เกือบ ตั้งแต่ข้อศอกลงมาถึงลำแขนท่อนล่างเนี่ยก็จะยกขึ้นสูง
ครับ
นะครับเหมือนพระที่นั่งเอาข้อศอกวางไว้บนเข่า
อ่าครับผม
นะครับ
อ่า
แขนซ้ายวางไว้บนเข่าก็จะต้องยกสูงขึ้นสิถ้าวางบนเข่า
อืมครับผม
นึกออกไหมฮะ
อ่า อ่า
วางบนเข่าแล้วเอามือพาดไปแล้วก็เอามือขวาซ้อนไว้ข้างบน
อืม ครับ
นะครับ การนั่งของพระเนี่ยบางคนยังไม่ได้สังเกต นะครับ
อืม
ถ้าสังเกตนะครับ เวลา ตรงขานั่งนะครับขัดสมาธิ ขวา ทับซ้าย นะครับ ขวาก็อยู่ข้างบน นะครับ
ครับ
นี่ครับ พอสมาธิ พอมานั่นขวาอยู่ข้างล่าง นะครับ
อ๋ออ๋อ ขาขวานี่ขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไปขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะครับ
อืม
ขาซ้ายลงมานี่นะครับ
ครับอ่า
นี่ครับดูฮะดูพระสองพิมพ์นี่เหมือนกัน นะครับ ผมถึงบอกว่า แน่นอนที่สุด ว่าพิมพ์ใหญ่ทั้งสี่พิมพ์เนี่ย ที่ผมได้อธิบายเนี่ยคือ เป็นของสมเด็จวัดระฆัง ที่สร้างขึ้นมาเพราะหลักฐาน ที่วัดบางขุนพรหมก็มี
อืมครับ
นะฮะ แต่พิมพ์อื่นๆที่คุยกันนั้นอันนั้นผมไม่ทราบนะเพราะในบางขุนพรหมไม่มี นะครับ เจ็ด
แขนก็เหมือนต่อกันก็เหมือนทุกพิมพ์ใช่ไหม
ครับเหมือนกัน คุยไป30พิมพ์70พิมพ์ 80พิมพ์อะไรก็แล้วแต่ที่บางขุนพรหมไม่มีที่บางขุนพรหมมี4แบบนะครับ
<laughs> หมายถึงพิมพ์ใหญ่มีสี่แบบ
นะฮะ มี4แบบ
อ๋อแต่บางที่พิมพ์ใหญ่มีเยอะเลยครับ
ครับ เนี่ยค่อยๆคุยไปนะจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อผมอันนี้ผมไม่ได้บังคับนะครับแต่ที่ผมทำผมอยากให้ทุกคนได้รู้เท่านั้นเองแล้วก็เล่นพระให้ถูกต้อง นะครับด้วยความจริงใจ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรแอบแฝงนะครับแม้แต่บาทเดียวครับ อ้าว คุยนอกเรื่องอีกแล้วนะครับอ้าวเรามาดู หัวเข่านะครับเข่ากับขานะครับเข่า ทางด้านซ้ายก็จะยกเล็กน้อย
ครับ
นะครับนี่ครับเข่าจะยกเล็กน้อยนะครับ ยกเล็กน้อยเส้นที่อยู่ใต้ศอกนี่คือเส้นจีวรที่พันแขนลงมาแล้วก็จะมาคลุมเข่า นะพระเวลานั่งนะครับเข่าขวาก็จะเปิดออก นะครับ ตรงนี้เปิดหมดเลยนะครับเปิดหมดเลย
อืม
จีวรก็จะเข้าหายไปนี่เข่าขวาก็จะเปิดเข่าซ้ายก็จะคลุมจะพับไว้นะครับ
ครับ อ่าครับผม
เวลานั่งนะฮะแล้วก็ขาซ้ายก็จะออกมาข้างหน้า อยู่ข้างล่างก็จะมองเห็นชัดขาขวาอยู่ข้างบนก็จะยกขึ้นแล้วก็ชิดติดตัวก็จะหายไป
ครับ
นะครับต้องดูอย่างนี้ครับ ต่อมาเรามาดูที่ร่องนี้ ร่องฐาน ชั้นบน
ครับ
ใต้ หน้าตัก
ครับ
อันนี้เป็นจุดสำคัญ ที่จะแยกพิมพ์ นะครับพิมพ์อกกระบอก ใต้ฐานต้องมีลักษณะอย่างนี้ นะครับ ตรงด้านซ้ายจะลึกลงไป นะครับแล้วก็ค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นจนมาถึงมือที่ประสานกัน
ครับ ครับ
จะมีเนื้อนูนขึ้นมานะครับ
ครับ
พอมีเนื้อนูนขึ้นมาเลือด พอต่อมาก็จะลาดลงไปเล็กน้อยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นหลุม
ครับ อืม
นะครับตกเกือบจะถึงปลายเท้า
ครับ
ก็จะเป็นหลุม พอเป็นหลุมเสร็จก็สูงขึ้นมาอีก
ครับ
นะครับสูงขึ้นมาอีกจนเกือบจะเสมอกับหัวฐาน นะครับ ตรงนี้ระหว่างฐานกับเข่า เท่ากัน เกือบเท่ากันนะครับแต่ว่าหัวฐานทางด้าน
ครับ
ซ้ายจะต่ำกว่า
เอาต่ำกว่าเข่า
เข่า
อ๋อ
นี่ครับ เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันต่ำกว่าเข่า
เข่าซ้ายจะยกสูงขึ้นนะครับเหมือนกันอย่างนี้นะครับฮะเข่าซ้ายจะยกสูงขึ้น
ครับ
แล้วตรงนี้ก็ลาดลงไปพอถึงมือก็สูง
ครับ
แล้วก็จะต่ำลงไปนิดนึงแล้วก็จะละเนินสูงขึ้นมาอีก
สูงขึ้นมาสูง
นี่ครับ
ระหว่างเนินนี้กับหัวเข่ากับฐานเนี่ยครับ มัน
ความสูง
แทบจะ ความสูงแทบจะเท่ากันเลย
ไล่เลี่ยกันแทบจะเท่ากันนะครับแต่ว่าแคบกว่าเห็นไหมตรงนี้จะกว้างกว่า นะเห็นไหม
แล้วหัวเข่ากับอันนี้อันไหนเท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
แต่ว่าเนื้อตรงนี้ก็จะนูนขึ้นมาเกือบจะเท่าด้วย
ครับเกือบจะเท่าแต่ก็ยังไม่ถึงนะ
อ๋อ ครับครับ
เกือบ
เกือบ
จะถึงแต่ไม่ถึง
ยังไง ก็เห็นว่าจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันจะต่ำกว่า
แต่ว่าถ้าฝั่งนี้ปุ๊บเขาจะสูงขึ้นมาเยอะ
ขาวสูงเด่นเลยบริเวณนี้พระสมเด็จพิมพ์
อกกระบอก
แทบทุกพิมพ์นะ
อ๋อแทบทุกพิมพ์เลย
ถ้าพิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์เดียวที่สูงกว่านิดหน่อย
ครับ
นะครับถ้าพิมพ์ อกวีที่อธิบายไปก็จะสูง
ครับ
นะครับและพิมพ์อกกระบอกก็จะสูงเด่นในบริเวณนี้ นะครับตรงนี้ก็จะต่ำลงไปเป็นร่องลึกลงไป
อืม ครับ
นะครับแล้วหัวฐานของชั้นที่หนึ่งก็จะต่ำกว่าเข่า
อืม
นี่ครับ นี่ครับบางขุนพรหมก็เช่นกัน
ครับ
เพราะเป็นพระพิมพ์เดียวกันตรงนี้ชิดกันมีเนื้อนูนขึ้นมาเกือบจะถึงเข่าเหมือนกันนะครับเกือบจะนะครับท่านผู้ชมนะฮะดูครับ
ครับ
ดูครับ ดูครับ
ลักษณะเหมือนกัน
เป็นพระพิมพ์เดียวกันที่ผมหยิบมาให้ท่านเอามาให้ท่านได้ ดูได้ชมกัน จะได้เข้าใจนะครับ ต่อมา เรามาดูที่ฐานคมขวาน
ครับ
นะฐานคมขวานเป็นฐานชั้นกลาง ฐานคมขวานอันนี้ เมื่อกี้นี้ เมื่อคราวที่แล้วโทษเมื่อคราวที่แล้วเป็นพิมพ์ อกวี ฐานเหมือนเรือสำเภานึกออกไหม
ครับผม
ท่านผู้ชมนะครับเหมือนเรือสำเภา
คลิปที่แล้วเป็นเรือสำเภา
ที่ตั้งอยู่นะครับตอนนี้
ครับ
พระพิมพ์อกกระบอก ฐานนี้เหมือนฐานโต๊ะ ขาสิง นะครับเขาเรียกโต๊ะขาสิง
ครับ
โต๊ะขาสิงเขาจะสูงขึ้นไปแล้วก็มีรอยขยัก ใครเห็นโต๊ะหมู่บูชาขาสิงจะนึกออก
ครับ
นะโก่งๆแล้วก็เป็นข้างล่างก็จะเป็นตุ่มคล้ายขาสิงนี่ครับ นะฮะจะเป็นขาสิงนะครับ ทีนี้ จุดสำคัญอีก ก็คือ ระหว่างล่องฐานหรือรูปโต๊ะขาสิงนี้ นะครับทางด้านล่าง ตรงนี้ทางด้านหัวฐานทางด้านซ้ายนะครับจะต่ำลงไปแล้วก็เป็นเนินสูงขึ้นมาตรงกลางเกือบจะตรงกลางนะครับ
ครับ
แล้วก็จะลาดต่ำลงไปแล้วก็จะสูงขึ้นมาตรงหัวฐานตรงนี้ก็จะเป็นรูปขาสิงตรงนี้ก็จะเป็นรูปขาสิง
ครับ ครับ
อ้าวเรามาดูบางขุนพรหม นี่ครับ นะฮะตรงนี้ เป็นรูปขาสิงแต่ว่าพระองค์นี้ก็ติดแค่นี้บางขุนพรหมนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นร่องลึกลงไปคุณตึกนะเป็นร่องลึกลงไปแล้วก็สูงเกือบตรงกลางนะแต่ไม่ตรงกลาง
ครับ อืม
นี่ครับ แล้วตรงนี้ก็ลาดลึกลงไป
ครับลึก
แล้วก็สูงขึ้นมา ถ้าพระ ไม่ใช่พระแท้จำให้ดีนะ ถ้าไม่ใช่พระแท้ คุณไปดูตรงนี้ ไม่มีแอ่ง
อ๋ออันนี้คือจะเท่ากันไปเลยครับ
เท่ากันหมดเลย
แล้วบางขุนพรหมมาก็คือจะเท่ากันเหมือนกัน
ก็เท่ากันเหมือนกัน นะครับ นะไม่มีแอ่งรับรองได้พอดูปุ๊บ ไม่มีแอ่ง
และแอ่งนี้ครับก็ไม่มีเหมือนกัน
แอ่งนี้ก็แอ่งนี้แอ่งนี้แอ่งนี้
ถ้าผมบอก
อาจจะมีนิดเล็กๆน้อยๆนิดหน่อยเพราะว่า
อ๋อ
เขาถอดมา แต่แอ่งนี้ไม่มี
มันลึกคือ
เพราะหายไป
อืมอ๋อ อ๋อแอ่งตื้นๆจะไม่มี
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ถอดออกมาแล้วตรงนี้ถ้าถอดเสร็จเนี่ยมันจะติดกันหมดเลยเขาก็เลยแต่งนี่แต่งร่องนี้ออกไป
อ๋อ
หรือว่าแกะแม่พิมพ์ใหม่ก็แล้วแต่แต่งร่องนี้เข้าไปเลยเป็นร่องตลอดแทบทุกองค์
อืม
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอคุยรายการนี้พอคนที่ทำดูรายการนี้เลยทำขึ้นมามั่งอันนั้นก็ต้องคอยระวังทีหลังนะครับ
อ๋อเขาจะไปขุดตรงนี้มาบ้างใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับครับครับนะครับต้องระวังนะครับ
<laughs> แต่เขาขุดแล้วก็จะมันก็เป็นแอ่งไม่ธรรมชาติ
บางที มันก็เพี้ยนไปมันก็เพี้ยนไปไม่ธรรมชาตินะไม่ว่าจะเป็นวัดชัยโยไม่ว่าจะเป็น
มันไม่ธรรมชาติใช่ไหม
สมเด็จ อะไรอ่ะบางขุนพรหมหรือวัดระฆังอะไรเงี้ย พอผมพูดสักพักหนึ่ง สัก 4-5 เดือนเดี๋ยวก็มีแล้ว นะครับยิ่งวัดชัยโยยิ่งพอพูดปุ๊บมีแล้วเนี่ยมีอินทนูที่แขนมีติ่งที่มุมตรงฐานชั้นที่3ที่2อะไรเงี้ยเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยว
<laughs> เอา เหรอครับมาแล้ว
มีแล้วเดี๋ยวมีแล้วแต่ว่า
แต่ว่าก็ทำมาเหมือน
ไม่เหมือน
ก็คือเป็นติ่งขึ้นมาแต่ว่า
เป็นติ่งใหญ่เกินไปไม่ใช่ธรรมชาตินะครับ
ลักษณะ อ๋อ อ๋อครับ
บางทีเราบอกว่าวัดเกศชโยพิมพ์อกตัน ตรงซุ้มข้างทางด้านขวาขององค์พระตรงหัวไหล่จะต้องมีคล้ายๆหัวไก่อะไรเงี้ยนะครับนะคล้ายๆกอไก่นะครับ
อ่า
ตรงหน้าท่าน เดี๋ยวมีแล้ว <laughs> ครับผมเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วเอามาขายมีแล้วแต่ว่า
<laughs>
ฐานไม่เหมือน เอา
อืม
แล้วกลับมาคุยเรื่องเก่า
บางผม
นะครับ
นะ
เรื่องบางผม ถึงฐานหมอน
ครับ
ถึงฐานหมอนฐานหมอนของพระอกกระบอกเป็นฐานหนาล่ำใหญ่นะ เป็นฐานหนาล่ำใหญ่ไม่มีร่อง นะไม่มีร่อง ท่านผู้ชมสังเกตดูนะ สังเกตดู ตรงหัวฐานจะต่ำแล้วก็สูงขึ้นมาเนินตรงกลางเกือบจะตรงกลาง
ครับ
ตั้งแต่ด้านบน ลงมาถึงด้านล่าง
ครับ
นี่ สังเกตให้ดีนะครับจาก1 2 3 4จะสูงตรงนี้นะครับแล้วก็จะลาดต่ำลงไปนะครับแล้วก็จะสูงขึ้นมาตรงหัวฐาน
อืม
หัวฐานของพระสมเด็จพิมพ์อกกระบอกนะครับจำไว้หัวฐานทางด้านขวามือจะยกสูงกว่าหัวฐานทางด้านซ้ายมือ จำไว้
หัวฐานตรงไหนนะครับ
หัวฐานตรงนี้ครับบริเวณนี้ครับ
อ๋อหมายถึง ถ้ามองจากด้านข้างจะสูงกว่าตรงนู้นนะครับ
ใช่ จะสูงกว่าตรงนี้จะสูงกว่าทางด้านซ้าย
อ๋อ ครับอันนี้คือเฉพาะของอกกระบอก
นะครับ ใช่
ครับ
นะครับจำไว้นะครับจำไว้อ่ะเรามาดูบางขุนพรหมนะครับบางขุนพรหมองค์นี้เขาขยื่นลงไปนะครับแต่ว่าที่ผมบอกนะ1 2 3เหมือนกันหมดเลยนะครับ
ครับ
จะต้องมีรอยนูนขึ้นไปแล้วก็ลาดลงไปอย่างนี้
อ่า อ๋อ
นี่ลาดลงไปอย่างนี้นะครับตรงนี้จะต้องเป็น
อ่า
เนื้อจะนูนลงมาตลอด
อ่าครับผม
นะครับไม่เรียบตรงเหมือนของฝีมือ นะครับ
<laughs>
นะฮะ นะครับนี่ครับดูฮะนี่ดู นี่ครับตรงนี้จะ องค์นี้ยังเห็นร่องหน่อยๆนะ
ครับ
นี่ก็เห็นร่องหน่อยๆองค์นี้คงกดไม่เต็มเท่าไหร่
ครับ
นะครับพระองค์นี้ ผมซื้อมา10 ล้านครับ
อืม
นี่ครับ ถ้าผู้ชมมีพระอย่างนี้แล้วก็ พิมพ์ทรงอย่างนี้เนื้ออย่างนี้นะครับ เอามาขายผม10 ล้านผมซื้อแน่นอน นะครับถ้าท่านผู้ชมที่ชมรายการหรือว่าเพื่อนๆของท่านที่ชมรายการผมนะครับมีพระในตำหนิที่ผมพูด ออกรายการนี้นะครับผมรับซื้อครับ องค์นี้ผมซื้อ10 ล้าน เข้าพระองค์นี้เข้ามาร้านอื่นแต่ว่า ก็เรียกผมไปดู
ครับ
นะครับเรียกผมไปดูผมก็ดูผมบอกแท้ซื้อได้นะ ซื้อเลย เขาก็ตกลงราคาเสร็จเขาซื้อ6 ล้าน
อืม
เขาซื้อ6 ล้าน เมื่อซื้อเสร็จ เราก็ไปให้กำไรเขา4 ล้านนะครับเป็น10 ล้านครับชั่ว
อ๋อโห
ไม่เกิน20 นาที
<laughs>
<laughs> เขาก็ได้กำไรไป4 ล้านบาทนะครับ
อืม
นะฮะพระองค์นี้เป็นพระเขาเรียกว่าเนื้อคยศาสตร์ นะครับคยศาสตร์หมายความว่าคนโบราณเขาเรียกเนื้อคยศาสตร์เนี่ยเพราะว่าเหมือนกับเราเอา อุปมาอุปไมยอันนี้เป็นถั่ว อันนี้เป็นงาอันนี้เป็น น้ำตาลเป็นแป้งเป็นอะไรเนี่ยครับเขาอุปมาอุปไมยเหมือนคยศาสตร์ที่เราอัด
อ๋อ
ลงไปแน่นๆก็จะมีมวลสารแพรวๆอย่างนี้
อืม
นะครับเขาเรียกคยศาสตร์อันนี้เป็นบางขุนพรหมบางขุนพรหมก็จะแก่ปูนนิดหน่อยก็จะแข็ง นะจะแข็งออกขาวเป็นมัน นะครับ
ครับ
นี่ พระสององค์เนี่ยเป็นพระพิมพ์เดียวกันที่ผมพยายามหารูปเอามาให้ดูพระสององค์นี้เป็นพระของผมทั้งสององค์นะครับ แต่ผมได้ปล่อยไปแล้วนะครับ
อืม
ปล่อยไปแล้วนะฮะ ก็ได้กำไรบ้างเล็กน้อยนะครับ
<laughs>
<laughs> นะครับเพราะว่า เอาไว้ก็โอ้โหมันหนักแรงนะครับ <laughs> นะครับ
10 ล้านนะ
หนักแรงนี่ครับนี่ครับนะฮะเป็นพระ ที่เป็นพิมพ์เดียวกัน แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นวัดระฆังอีกองค์หนึ่งเป็นบางขุนพรหมเพื่อให้ท่านได้รู้นะครับ
วันนี้ก็ได้ความรู้เรื่อง อกกระบอก
ครับ
ถ้าเราดูเผินๆนี่เราจะไม่รู้เลยว่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
พอท่านอาจารย์มาอธิบายชี้จุดโอ้โหเห็นเลยว่ามันมีจุดนูนอยู่เลยเหมือนกันเป๊ะเลยครับ
ครับครับครับเหมือนกันเป๊ะเลยระหว่างวัดระฆังกับบางขุนพรหม
อืม
นะครับให้ท่านได้รู้เนี่ยคือความที่เรามีหลักฐานแน่นอนว่า วัดระฆัง บางขุนพรหมถ้าวัดระฆังพิมพ์นี้แท้ ก็ต้องมีในกลุ่มบางขุนพรหมนะครับ ถ้าพิมพ์ไหนที่คำว่าแท้แต่ไม่มีในกลุ่มบางขุนพรหมก็แล้วแต่ท่านจะคิดเอานะครับ <laughs> ครับ
เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สมานมากเลยนะครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับครับผม
และคลิปก็อย่าลืมกดติด subscribe ไว้ติดตามครับว่ามีคลิปอะไรต่อไปท่านจะได้รับชมเลยทันทีนะครับวันนี้ก็ลาครับผม
ครับแล้ว ก็อย่าลืมที่ผมพูดนะครับ ถ้ามีพระสมเด็จพิมพ์อย่างนี้และที่ผมดูแท้นะครับก็ขอเชิญเอามาให้ชมที่ร้านหรือจะเอามาปล่อยให้ผมที่ร้านก็ตามราคาที่พูดนะครับ ตั้งแต่5 ล้านขึ้นไปนะครับผมก็จะซื้อนะครับ
ครับผมก็ร้านท่านอาจารย์สมานก็อยู่ที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3นะครับผม
ครับ ครับเบอร์โทรก็ ขึ้นอยู่แล้วนะในนั้นนะครับ
ครับครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็จะ ท่านใดสนใจก็มา คอมเมนต์ไว้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะให้ ที่อยู่ ท่านอาจารย์อีกทีหนึ่งที่อยู่ร้านก็
แล้วก็เบอร์นะครับ
เบอร์เป็น ID โทรศัพท์
ID โทรศัพท์ครับ
เพื่อจะได้ส่งรูปเผื่อส่งรูปมาก่อน
ได้ครับได้ครับส่งรูปมาครับครับก็เดี๋ยวเบอร์ผมให้คุณตึก
เผื่อส่งรูปมาก่อน
ลงไปในนั้นแล้วกันนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมก็ลงID
นะครับ
ไลน์มาเผื่อใครอยากส่งพระมาดูนะครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์สามอีกทีนะครับและลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ